จังหวัดเชียงใหม่หลายพื้นที่ฝนตกแล้วค่ะตอนนี้เชียงใหม่ก็สถานการณ์ดีขึ้นจากหมอกควันการเผาป่าปัญหาต่างๆนานา,นาแต่ที่เราได้เห็นกันมาในช่วงสองสเดือมนมานี้ก็คือว่าจะมีคนแพร่ภาพผูเขาหลายลูกในจังหวัดทางภาคเหนือเฉพาะเชียงใหม่เชียงรายแพร่น่านล้วนแล้วแต่ต้นไม้หายไปหมดเลยคำถามคือ เจ้าหน้าที่ของรัฐทําอะไรอยู่ในช่วงเวลาที่ต้นไม้เหล่านั้นถูกโค่นเอาโครมโครม,คมต้นไม้เมื่อตัดโค่นแล้วมันคงไม่หายสลายไปในดินแต่ต้นไม้เหล่านั้นจะต้องถูกชักแล้วลากออกมาจากป่าเข้าสู่เมืองจากเมืองเข้าสู่ที่ขายเมืองหนึ่งสู่อีกเมืองหนึ่งคำถามคือไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็นเลยอย่างนั้นหรือหรือกรณีโบนันซาไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็นอย่างนั้นเลยหรือว่าสนามแข่งรถที่ชื่อดังมากในปัจจุบันนี้นะั่นรุกป่า มาดูกันที่เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะตะลุเตาค่ะตอนนี้เตรียมขอใช้อำนาจในมาตรา44เห็นไหมคะถ้าคุณไม่ได้ทําผิดไม่ต้องกลัวกฎหมายมาตรา44นี้เลยล่ะค่ะวันนี้เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะตะลุเตาเตรียมขอใช้อำนาจมาตรา44เพื่อแก้ปัญหารีสอร์ทบนเกาะหลีเป๊ะจังหวัดสตูลที่เดินหน้าก่อสร้างทั้งๆท,ที่อยู่ในระหว่างถูกดําเนินคดีตํารวจสตูลมั่นใจว่าจะต้องชนะคดีกับกลุ่มทุนที่ฟ้องไล่จนตํารวจต้องไปนอนพักในเต็นท์ค่ะ เต็นท์นอนได้กลายเป็นที่พักของตำรวจที่ถูกสับเปลี่ยนไปปฏิบัติงานที่สถานีตำรวจภูธรเกาะหลีเป๊ะซึ่งอยู่ตลเกาะสลายอํเาเภอเมืองจังหวัดสตูลหลังจากที่ดินเดิมสิบไร่ที่ขอใช้จากกรมป่าไม้ตั้งแต่ปี32ก่อนกลายเป็นกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชถูกในทุนฟ้องขับไล่เหลือเพียงที่ตั้งสำนักงานบริการนักท่องเที่ยวไม่ถึงหนึ่งไร่สภาพโดยรอบถูกโอบล้อมด้วยรีสอร์ทขนาดใหญ่ ที่ดินของสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่รับมอบจากกรมอุทยานถูกแบ่งออกเป็นสองแปลงแปลงแรกฟ้องชนะคดีกลุ่มทุนชั้นศาฎิกาไปแล้วส่วนอีกแปลงศาฎิกาตีกลับให้ตำรวจหาหลักฐานเพิ่มผู้บังคับการตำรวจภูธรสตูลบอกว่ากรมอุทยานพร้อมสนับสนุนข้อมูลให้ต่อสู้ในศาลส่วนการปรับปรุงสถานีตำรวจภูธรเกาะหลีเป๊ะบ้านพักเรือตรวจการ ำกำลังพล15นายเพิ่มเป็น30นายก็เข้าใจว่าจะได้รับงบปี5ปี60ขณะที่เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะตะลเตาสตูลเตรียมประสานทหารกองเรือภาคที่3บังคับใช้มาตรา44หลังพบว่ารีสอร์ท12แห่งที่ถูกแจ้งความดำเนินคดีและตรวจยึดไปก่อนหน้าบางแห่งยังเดินหน้าก่อสร้างโดยเฉพาะรีสอร์ทไม่มีชื่อแห่งหนึ่งที่ตรวจยึดเมื่อ10ธันวา57 ขนาดก่อสร้างได้ร้อยละ30ขนาดถูกจับตรวจยึดบัตรนี้มันสร้างต่อไป70%ค่ะเอาละสิงานนี้นะคะเขาถึงมีการพูดกันว่ารัฐบาลชุดนี้นั้นกำลังจะใช้มาตรา44ดําดำเนินการกับคนทำปิดในการบุกรุกที่ดินอุทยานวนอุทยานป่าเขาลำนาวพัยทรัพยากรธรรมชาติ วันนี้ผู้วยการสนยุทธการด้านป้องกันและปราบปรามสำนักป้องกันและรักษาป่าและควบคุมไฟป่ากรมป่าไม้ชื่อว่าชีวภาพนามสกุลว่าชีวธรรมชีวภาพชีวธรรมนั้นก็เป็นหัวหน้าชุดปฏิบัติการที่มีชื่อว่าพยักไพรยพยักไพรนี้นะคะหน่วยพยักไพรนี้สนที่กำลังร่วงกับทหารตำรวจฝ่ายความมั่นคงในพื้นที่เพชรบูรณ์ค่ะ ออกปฏิบัติการยุทธการป่าศักยั่งยืนยึดคืนผืนป่าที่ถูกในทุนบุกรุกพื้นที่ป่าต้นน้ำนะคะลุ่มแม่นะ้ำป่าศักแล้วเอาไปทำอะไรทราบไหมคะท่านผู้ชมฮะเอาไปปลูกยางพาราอันนี้ก็บอกว่าตั้งแต่29มีนาคมเลยล่ะค่ละล่าสุด6เมษายนเจ้าหน้าที่ไปยึดพื้นยึดพื้นที่แปลงยางพาราขนาดใหญ่4แปลงพื้นที่6,000ไร่อันนี้เป็นการยึดคืนมากที่สุดตั้งแต่ทำคดีมานะคะ รวมกับของเดินในรุ่มน้ําเดียวกันในยุทธการพยักไพลนี้ยึดมาแล้วพันหนึ่งมืหนึ่ไร่พื้นที่ล่าสุดที่ไปยึดคือมาได้นี้เป็นสวนยางพาราล้วนๆเลยล่ะค่ะเป็นพื้นที่ต้นน้ําที่เป็นสบน้ําถือเป็นความสูญเสียอย่างยิ่งที่ป่าดังกล่าวถูกทําลายแล้วเปลี่ยนสภาพ กลายเป็นพืนชชงเดียวอย่างยางพาราซึ่งต้องดำเนินการหลังจากน,นี้ไปในรูปแบบคดีจะทยอยแจ้งความละค่ะแต่กรณีป่าต้นน้ำบริเวณนี้เขาจะนำเสนอต่ออธิบดีกรมป่าไม้ให้ใช้มาตรย25ทันทีคือเร่งรื้และถอนหัวหน้าชุดปฏิบัติการพยักพลายบอกว่าการเข้าจับกลุมและยึดคืนพื้นที่สวนยางพาราที่รุกป่าแปลงใหญ่ๆจะมีปัญหาก็คือไม่สามารถจะเข้าไปรื้หรือถอนได้ และในระหว่างรอประกาศมาตรย25เร่งหรือเร่งถอนนะั้นกลุ่มทุนมักจะส่งคนเข้าไปในพื้นที่เก็บเกี่ยวผลผลิตเหมือนไม่มีอะไรเหมือนไม่มีอะไรเลยคราวนี้พยักพลัยบอกว่าไม่ยอมแล้วจะใช้ยุทธการใหม่ให้เจ้าหน้าที่ไปแทรกซึมและพบว่าพื้นที่ไหนเข้าไปเก็บเกี่ยวผลผลิตจับทันทีค่ะทนายพันเอกพงเพชรเกศสุภะ ฝ่ายปฏิบัติการศูนย์ประสานง,งานปฏิบัติการที่4กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในหรือว่ากอ,อรมนซึ่งอยู่ในทีมยุทธการป่าศักยั์่งยืนบอกว่าพื้นที่ป่าต้นน้ำที่เข้าไปตรวจยึดล่าสุดอยู่บนยอดเขาสูงจากระดับน้ำทะเล570เมตรเป็นต้นน้ำชั้น1 a ที่น้ำจากยอดเขาจะไหลลงสู่แม่น้ำป่าศักโดยตรงน่าเสียดายป่าถูกปัด่าถูกตัดเฮี้ยนเกลียนเลยล่ะค่ะ สภาพที่พบไม่มีต้นไม้ใหญ่ที่เป็นไม้เดิมเหลืออยู่เลยล่ะคะ่ะมีเพียงยางพาราและอายุสองปียังไม่สามารถกรีดได้ปลูกอยู่เต็มยอดเขาคะ่ะเจ้าหน้าที่ทุกคนเมื่อโผล่เข้าไปเห็นปุ๊บรู้สึกเศร้าใจที่เราสูญเสียทรัพยากรไปมากมายไม่มีเอกสารสิทธิ์มีแต่ต้นยางพาราสองปี แต่ไม่พบใครที่สําคัญพื้นที่สองแปลงรายใหญ่ที่จับได้นั้นแปลงแรกมีเนื้อที่ห้าพันไร่แปลงเป็นยางไปแล้ว3000ันไร่เจ้าของที่ไปปลูกยางเนี่ยมันไปเป็นเพื่อนกับนักการเมืองท้องถิ่นค่ะมันไปเป็นเพื่อนกับนักการเมืองท้องถิ่นค่ะอีกแปลงหนึ่งสามพไร่เป็นนายทุนท้องถิ่นค่ะ แล้วก็บอกว่าเป็นเพื่อนกับนักการเมืองเหมือนกันล่ะค่ะทั้งหมดไม่ว่าคุณจะเป็นใครคุณตัดปลาคุณผิดกฎหมายคุณถูกจับโดยมีมาตรการเด็ดขาดคือมาตรา44เวลานี้ค่ะ เอาละค่ะจากป่าเพชรบูแล้วนะคะเพชรบูร์แล้วนะคะเดี๋ยวจะรอหลีเป๊ะแล้วนะคะเดี๋ยวจะมีอีกหลายๆที่ตามมาวันก่อนนั้นโอ้โหตกใจมากได้เห็นป่าเมืองหน้านี้หายไปเป็นลูกๆเลยคําถามคือไม่มีใครเห็นการตัดไม้ทําลายป่าก,กันเลยหรืออย่างไรต้นไม้คือชีวิตสายน้ําคือชีวิตไม่มีต้นไม้ไม่มีสายน้ําถามว่าเราจะอยู่ได้อย่างไรจะเอาออกซิเจนจากไหนมาหายใจไม่มีออกซิเจนแล้วเราจะอยู่กันต่อไปได้อย่างไรลูกหลานเราจะอยู่อย่างไรทรัพยากรธรรมชาติต้อง บ่างปันอย่างสมดุลและเท่าเทียมกันอันนี้ก็มีอีกเรื่องหนึง่งปลาตาย ปลาตายทั้งตัวอย่าเอาใบบัวมาปิดค่ะแต่นี่ไม่ได้ปลาตายตัวเดียวเป็นปลาตายทั้งกระชังและไม่ใช่กระชังเดียวหลายกระชังติดต่อกันเกิดเหตุปลาในธรรมชาติปลาทับทิมปลาของเกษตรกรผู้เลี้ยงกระชังลุ่มแม่น้าป่าสักสละบุรีลอยตายไปจำนวนมากเมื่อ29มีนาอย่างที่มีการรายงานข่าวไปก่อนหน้านี้อธิบดีกรมงประมงจุมพลสงวนสินเดี๋ยวก่อนนะฮะเดี๋ยวก่อนเล่าปลาตายเสร็จแล้วใครที่เอาปลาไปฝังกําจัดกากรือไหมฮะทหาร ทหารช่วยวันนี้อธิบดีจุมพลสงวนศิล์บอกว่าครั้งแรกทางสํานักง,งานประมงสระบ,บุรีลงพื้นที่หมู่3แก่งคอยหมู่5หมู่8บ้านป่าตำบลแกง่งอแก่งคอยเนี่ยไปตรวจข้อเท็จจริงลงพื้นที่ไปแล้วตั้งแต่30มีนาซึ่งขณะนั้นเพราะว่ามีปลากระชังของกเกษตรกร250กระชังรวมถึงปลาในธรรมชาติคือตะเพียนกระแหการดำกำมังตะโกกหนวดพรามเทโพลิ้นหมากุ้งกํากลาง ซึ่งก็ได้เห็นปลาในธรรมชาตินั้นเนี่ยลอยลอยตายจำนวนมากอันนี้เท่าที่ดูก็พบว่าเกิดจากในน้ำมีปริมาณออกซิเจนต่ำโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ท้องน้ำเป็นเหตุให้สัตว์น้ำที่อาศัยอยู่ที่พื้นที่ท้องน้ำรวมถึงปลากระชังซึ่งต้องขึ้นมาหาอากาศที่ผิวน้ำเรียกว่าปลาลอยหัว ก็เลยต้องตายกันจํานวนมากมายละค่ะแล้วที่เหลืออยู่ก็ลอยขึ้นมาหาอากาศกันเต็งไปหมดเลยอย่างที่ฉันเห็นอยู่นี้ mm. เบื้องต้น mm. ก็บอกให้กเกษตรกรนนเนี่ยช่วยชีวิตปลาที่ลอยหัวคือขึ้นมางักอากาศข้างบนก่อนด้วยการเติมอากาศและพ่นน้ำเพื่อเพิ่มออกซิเจนในน้ําให้กับปลาวันที่31มีนาคมที่ผ่านมาก็ไปลงพื้นที่กันเองปลาในกระชังก็ตายเพิ่มขึ้นและมากขึ้นอีก การตายของปลาในกระชงะังเป็นโศกกับนาฏกรรมของปลาในกระชังเหลือเกินมันแพร่ขยายไปที่ตำบลนาชฉงอำเภอเมืองสระบุรีก็เลยแจ้งให้เกษตรกรย้ายปลาในกระชังที่ตายขึ้นมาฝังกลบและปลาที่ยังไม่ตายให้จับขึ้นมาก่อนและเอาไปจําหน่ายเพื่อลดก,การสูญเสียตอนนี้มีทาหารนะคะหลายสิบนายมาช่วยขนย้ายปลากระชังให้เกษตรกรค่ะแล้วก็ต้องออกเตือนว่าให้รับมือกับปัญหาซึ่งตอนนี้ต้องลงไปตรวจสอบว่าเกิดอะไรขึ้นนี่สถานการณ์ล่าสุดนะคะ ความเสียหายของผู้เลี้ยงปลาในกระชังลามไปแล้ว4อำเภอค่ะคือแก่งคอยสระบ,บุรีเสาให้เฉลิมพระเกียรติมีเกษตรกรเสียหาย111รายปลาในกระชังตายไป538กระชังผลผลิตที่เสียหายเป็นจำนวนเงินสเป็นจำนวนกิโลกรัมเลยนะคะปลาตายเนี่ย 4, 3400กิโลกรัมมูลค่าความเสียหาย38.73ล้านบาทค่ะ ผู้เชี่ยวชาญบอกว่าเมื่อไปตรวจสอบพบว่าน้ําเสียไหลผ่านไปหมดแล้วแล้วไหลผ่านไปยังอยุธยาไปที่ตรงแถวเขื่อนพระรามหกภาวะปลาธรรมชาติลอยหัวก็น้อยลงไม่มีปลาตายแล้วตอนนี้กําลังเก็บตัวอย่างปลาและเก็บสารปนเปื้อนขึ้นมาดูว่าเกิดอะไรทํำไมปลากระชังจึงตายเกลื่อนเช่นนี้และอีกเรื่องหนึ่งช่วงนี้รัฐบาลปัจจุบันนี้ เป็นรัฐบาลซึ่งทําเรื่องปัญหาสิ่งแวดล้อมแลวก็สังคมมากที่สุดเลยล่ะค่ะอย่างเช่นมีการประกาศเลยว่าสงกรานต์ปีนี้ต้องเล่นกันอย่างไรห้ามเล่นอะไรไม่ห้ามเล่นอะไรไม่ใช่ว่านึกอยากที่จะไปเต้นแก้ผ้าเต้นกลางๆสีลมก็ทําได้อันนั้นไม่ใช่สงกรานต์แต่เขาเรียกว่าอนาจารทีนี้มันมีอย่างนี้ในสังคมบ้านเราท่านผู้ชมเห็นไหมคะว่าเราจะมีร้านเหล้าร้านเหล้าอยู่รอบมหาวิทยาลัย แล้วไม่เคยแบ่งโซนกันเลยแล้วนึกอยากจะเปิดร้านเล่าที่ไหนเราก็เปิดแล้วนึกอยากจะเปิดอาบอบนวดที่ไหนซ่องสมเพน,นีที่ไหนเราก็เปิดเราก็ทําสมัยก่อนเราอายซ่องสมเพน,นีจะอยู่ไกลลึกเข้าไปในป่าช้าแต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้วเปิดข้างโรงเรียนเปิดข้างวัดเปิดกลางใจกลางหมู่บ้านไม่มีใครสนใจอะไรไม่มีกฎไม่มีระเบียบอะไรแล้วแต่วันนี้มีคนกล้าค่ะคนกล้านี้เป็นเป็นนักศึกษาเป็นอาจารย์เลยคงทนไม่ไหวแล้วไปที่ศูนย์บริการประชาชนทำเนียบรัฐบาล นะคะเชษดถาอุปสิทธิ์ผู้มีการสภาสิทธิ์เก่าและชุมชนสัมพันธ์ของมลังสิตและจีรเดชมหายศอาจารย์จากมรังสิตพร้อมด้วยนักศึกษามลังสิต10คนไปยื่นหนังสือถึงนายกเพื่อขอร้องให้ไปควบคุมการขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และบุหรี่รอบมลังสิตอย่างเข้มงวดจะได้ไหม นายอุปสิทธิ์บอกว่าตามที่กระทรวงสาธารณาสุขขอความร่วมมือไปยังสถานศึกษาให้ไปสำรวจการจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และบุหรี่รอบๆมหาวิทยาลัยได้มีการดำเนินการและพบว่าพื้นที่โดยรอบนั้นโดยรอบมหาวิทยาลัยเนี่ยแค่300-500เมตรขายเหล้าขายบุหรี่กันหึ่มมากกว่า30ร้าน ก็ทำหนังสือไปยังกรมสรรพาิรให้มาตรวจสอบข้าราชการที่มาตรวจสอบก็เพียงแค่มาดูว่ามีใบอนุญาตถูกต้องไหมแล้วก็จากไปและไม่หวนกลับมาจิรเดชบอกว่ามายื่นหนังสือในวันนี้เพราะต้องการให้หน่วยงานรัฐดําเนินการให้การจาหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และบุหรี่รอบๆสถานศึกษาหมดไปเสียทีเพราะว่าแอลกอฮอล์และบุหรี่เป็นภัยต่อชีวิตเป็นพิษต่อนักศึกษากฎหมายต่างๆนั้นไม่สามารถจะทาอะไรเป็นรูปธรรมได้เลยจึงมาร้องขอรัฐบาล ขอให้ไปดูแลด้วยและอยากให้มหาวิทยาลัยทุกแ่งทุกแห่งช่วยกันทําเรื่องนี้รอบมหาวิทยาลัย3 0 0เมตร500เมตรกรุณาละอย่ามีร้านเหล้าและบุหรี่เลยร้านลาบซาบแล้เปลี่ยนได้ร้านเหล้าและบุหรี่เป็นภัยต่อชีวิตเป็นพิษต่อนักศึกษาไม่ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องถุงยางอนามัยนี่ก็สําคัญนะคะ อย่าให้ใครชวนเราโดยเฉพาะนักศึกษาสาวอย่าให้ใครชวนเราไปแชร์ห้องเดียวกับเขารักในเวรียนเป็นเรื่องที่ดีแต่ว่าการที่มีเพศสัมพันธ์ก่อนถึงวัยอันควรหรือว่ามีปัญหาจากเพศสัมพันธ์ก่อนถึงวัยอันควรอันนั้นเป็นเรื่องที่ปัญหามากเรามีแม่ไวยใจมากเกินพอแล้วไม่ต้องมีคนต่อไปเอาล่ะค่ะวันนี้นายกรัฐมนตรีออกมาเตือนหลายเรื่องเตือนเรื่องของการค้าเศรษฐกิจการเมืองกฎหมายความสัมพันธ์กับสื่อมวลชนจนถึงเตือนเรื่องพายุฤดูร้อนนายกออกมาเตือนเรื่องพายุฤดูร้อนอีกแล้วผู้ว่าก็ หมอต้องเตรียมตัวแล้วล่ะค่ะอย่าได้ไล่ใครไปอยู่บนดอยอีกเลยที่แม้จะไม่ใช่เทวดาที่แม้จะสั่งฟ้าสั่งฝนไม่ได้แต่ก็เป็นผู้ว่าในเมืองเทวดาเมืองนางฟ้ากรุงเทพมหานาครอ,อมรรัตนโกสินทร์วันนี้นายกรัฐมนตรีสั่งหน่วยงานรัฐให้เตือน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 พายุฤดูร้อนพายุฤดูร้อนนี่กำลังจะมานะนายกขอความร่วมมือประชาชนทุกครัวเรือนอันดับแรกก่อนเลยทิ้งขยะท่านผู้ชมคะ เราต้องออกกฎหมายแล้วนะคะทิ้งขยะให้เป็นที่ให้เป็นทางหนึ่งสองคือแยกขยะสามคือทิ้งเป็นเวลาและสี่คือต้องออกกฎหมายพิเศษเลยนะคะเฉพาะร้านที่ขายมะพร้าวเวลาขายเสร็จแล้วทิ้งขยะที่เป็นมะพร้าวไว้บนถนนอย่างนั้นไม่ได้นะพี่จ๋า ต้องเก็บเอาไปทิ้งในที่ต้องทิ้งด้วยวันนี้เนี่ยคุณสรรเสริมบอกว่านายกขอความร่วมมือประชาชนทุกครัวเรือนช่วยทิ้งขยะให้เป็นที่เป็นทางโดยเฉพาะที่อยู่ริมแม่น,น้ําอย่าปล่อยขยะไปซ้ําเติมสถานการณ์อีกเลย แล้วก็ในในช่วงในช่วงนี้เนี่ยเราเห็นที่จะต้องระบายสิ่งต่างๆที่กีดขวางเช่นขยะและบ้านเรือนประชาชนค่ะก็นายกรัฐมนตรีบอกว่าต้องย้ำเตือนประชาชนเรื่องทิ้งขยะเรื่องการปลูกสร้างบ้านนะคะซึ่งเราจะต้องเริ่มต้นคุยกันใหม่แล้วละคะ่ะหนึ่งคือโซนนิ่ง ที่อยู่อาศัยแล้วที่อยู่อาศัยต้องออกขยับออกมาจากน้ําค่ะไม่ทิ้งของเสียลงน้ําค่ะต้องแยกขยะค่ะไม่ทิ้งขยะไม่เป็นที่เป็นทางค่ะเราต้องออกกฎหมายและระเบียบแล้วต้องปฏิบัติอย่างจริงจังค่ะสปกรส่งทีมกฎหมายแล้วนะคะจะลุยยึดคืนที่ดินค่ะเรื่องของเรื่องก็คือเรื่องที่เอ่อที่ใดที่ไม่มีสนามกอล์ฟใดบ้านจัดสรรใดรีสอร์ทใด ที่ไปลุกที่ลุกป่าแล้วมันทํากันมาตั้งนานไม่มีใครโผล่หัวไปดูกันเลยหรืออย่างไรคะคือมีการลุกที่ลุกป่ากันเยอะมากมายต่อไปนี้เขาเอาจริงเอาจังแล้วคือปฏิบัติการทวงคืนผืนป่าอ่าคือตอนนี้ขา้าราชการได้ยาดีนะคะทวงคืนผืนป่าเขากําลังไปดูว่ารีสอร์ทสนามก๊อบบ้านจัดสรรรีสอร์ทเนี่ยที่ไปลุกที่โดยเฉพาะเขาบอกว่าที่โคราชเนี่ยนะเยอะมากเลยพอ ไปพบเสร็จสับเรียบร้อยปุ๊บเอาคืนปั๊บสประกอก็จะขอที่ดินคืนแล้วทางปะปะงก็จะมีการทําเรื่องยึดทรัพกันต่อไปค่ะอันนี้ก็เป็นช่วงหนึ่งของเรานะคะพักกันสักครู่หนึ่งกับสิ่งที่น่าสนใจเดี๋ยวก,กลับมาคุณวัชนาพงมีสรุปข่าวค่ะ